ทำอย่างไรคะให้วิญญาณเนี่ยค่ะได้บุญกับเราคะ
สวดมนต์ทุกครั้งเขาได้บุญกับเราทุกครั้ง อธิษฐาน ต่อหน้าพระพุทธธรรมพระสงฆ์ต่อหน้าโลก เรามีบุญกุศลที่เราทำในชาติเนี้ยตลอดชีวิตเนี่ยแผ่ได้ตลอดชีวิตตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เนี้ยตลอดชีวิตเรา มารับได้ตลอดตลอดชีวิตเราชาติเนี้ย ตลอดเวลา เราสวดมนต์ที่ไหน เขาน้อมมาเขาก็ได้รับเขาน้อมมาสวดเรานะ
แล้วในบางท่านนะคะเวลาสวดสวดไปเหมือนสัมผัสถึงโลกวิญของโลกวิญญาณแล้วก็กลัวแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
สัมผัสทุกคนน่ะไม่มีใครไม่สัมผัส แต่บางคนก็กลัวมันเป็นความรู้สึก เวลาเราสวดคนเดียวโดยเฉพาะเงียบๆอยู่ในห้องอะไรคนเดียวเนี่ย มันจะมีความ